สำหรับการโคจรโยกย้ายดวงดาวในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในรอบนี้เนี่ยวันพุธที่สองกรกฎาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีจะมีดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ เป็นตำแหน่งเกษตรนะครับ อันนี้จุดที่หนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีการโคจรโยกย้ายคือ วันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ด กรกฎาคมเวลาตีสามนาฬิกาสิบแปดนาทีดาวอาทิตย์จะเป็นมหาจักรเข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งจุดนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นอีกบทกลอนหนึ่งละวิเมษและกรกฎจะมียศลือขจร เป็นดาวยงยศอีกดวงหนึ่ง ถือว่ามีกำลังมีตำแหน่งหน้าที่ ซึ่งตัวมหาจักรในตำราเขาบอกว่าฝากตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง เรียกง่ายๆว่าหนักหนานะครับ หรือว่าโหดหน่อย ผาดโผนหนักหนาน่ายำเกรง และสุดท้ายยศพิ้งเพลงจึงมีให้ดีใจ ก็พอดาวพระศุกร์เป็นเกษตรปุ๊บดาวอาทิตย์ตามไปเป็นมหาจักร ในวันเดียวกันต่อมาคือวันเสาร์ที่สิบเก้ากรกฎาคม มีดาวย้ายสองดวงพร้อมกันคนละเวลา ก็คือตอน หกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเป็นดาวพระเกตเข้าสู่ราศีมิถุนธาตุลม และหลังจากนั้น เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีดาวพระพุธโคจรเป็นเกษตร มีตำแหน่งมั่นคงเข้าอีก นั่นแปลว่าดาวพระศุกร์เป็นเกษตร ดาวอาทิตย์มหาจักร แล้วก็ตัวของดาวพระพุธก็เป็นเกษตรเข้าไปอีก แต่ตัวของพระเกตเนี่ยบางตำราเขาก็บอกว่าเมื่ออยู่ราศีมิถุน ราศีกุม ราศีสิงห์ ราศีธนู ถือว่าเป็นมหาอุด ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีอีกในเดือนนี้ หลังจากนั้นก็มาถึงในช่วงของสิ้นเดือนคือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เริ่มต้นเนี่ยตอน สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีดาวพระศุกร์จะโคจรเข้ามาราศีมิถุน นั่นแปลว่าในเดือนนี้เนี่ยมีดาวพระเกต ดาวอาทิตย์ ดาวพระพุธ ดาวพฤหัส ดาวพระศุกร์อยู่ที่ราศีมิถุน ห้าดวง และ เวลาต่อมาก็คือ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบหกนาทีดาวอังคารจะโคจรสู่ราศีกันเป็นมหาจักร ตัวอังคารเนี่ยเขาก็บอกว่าภูมิเมษและสิงห์กัน คือดาวอังคารอยู่ราศีเมษราศีสิงห์กับราศีกันเขาเรียกภูมิเมษและสิงห์กันจะอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีอนันต์ก็คือความมากมาย นะครับศักดิ์คือยศถาบรรดาศักดิ์ศรีคือเกียรติยศต่างๆมีชื่อเสียงเงินทองต่างๆจะอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีก็ถือเป็นดาวยงยศกฎเกณฑ์พิเศษอีกนั่นก็แปลว่าดาวอังคารก็โคจรเป็นมหาจักรอีกเท่ากับการย้ายในรอบนี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่มีดาวเป็นมหาจักร เกษตรนะครับค่อนข้างจะเยอะหรือพระเกศบางตำราก็เป็นมหาอุด ในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในมุมที่ค่อนข้างจะดาวมีกำลังเยอะดังนั้นจะส่งผลต่อ สิบสอง ลัคนาราศีอย่างไรเนี่ย มารับชมกันได้ในคลิปต่อไปกันเลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีมีนนะครับโอเคละนะครับในเดือนนี้เนี่ยตั้งแต่วันพุธที่สองกรกฎาคมเนี่ยเวลา สิบหกจุดสามแปด อันดับแรกมาก่อนเลยดาวพระศุกร์โคจรเป็นสามกับดวงชะตาเป็นเกษตรภพสัจฉะเนี่ยแน่นอนเขาบอกว่าเป็นปฐมเกณฑ์ถือว่าเป็นกฎเกณฑ์พิเศษ ของคุณเลยก็ว่าได้จุดที่หนึ่ง นะครับต่อมาจุดที่สองเนี่ยก็คือดาวประจำตัวของคุณเองเนี่ยโคจรเป็นสี่กับดวงชะตาเป็นปฐมเกณฑ์อยู่แล้วเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยเป็นองค์เกณฑ์ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นธนูเกณฑ์ด้วยมันสี่เกณฑ์เท่ากับว่า ดาวศุกร์กับดาวพฤหัสคุณเป็นปทุม และก็มีดาวอื่น ย่อยเข้าอีกมันเยอะและในขณะเดียวกันเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยกรกฎาคมเดี๋ยวจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลัคนาเท่ากับยังไงเสียในเดือนนี้ลัคนาราศีมีนมีปทุมเกณฑ์เกิดขึ้นสามเข้าตำรานะครับเขาบอกว่า จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้ แก่ลัค พฤหัสเป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยศุกร์เป็นสามเจริญยศ คุณเป็นลัคนาเดียวในสิบสองราศีที่เดือนนี้มีปทุมเกณฑ์ครบสามดวงตามตำราตำรามีสามไม่เกินนี้คุณมีครบหมดดังนั้นเดือนนี้เป็นขาขึ้นของคุณเพื่อนฝูงวงศาคณาญาติอยากเรียนรู้มีโอกาสได้เป็นวิทยากรมีโอกาสได้นะครับอบรมเวิร์กช็อปต่างๆมีโอกาสเป็นตัวแทนหน่วยงานประชุมได้เบี้ยประชุมฟรีๆกินนิ่มๆมันมีแนวโน้มดีขนาดนั้นนะครับการเดินทางเรียกว่าราบรื่นปลอดภัยหายห่วง no problem ในขณะเดียวกันเรื่องของการจะลงทุนเริ่มต้นใหม่ๆดีไหมก็ยังเป็นเดือนจังหวะทิศทางที่ดีอยู่มีโอกาสจังหวะจับโคนอยู่ในมุมทิศทางที่ค่อนข้างที่จะสวยงามกับดวงชะตาแม้อาจจะต้องมีอุปสรรคค่อยๆศึกษาฝ่าฟันไปสักหน่อยแต่ผลสุดท้ายในเดือนนี้ค่อนข้างจะดีและสวยงามเรื่องของคู่ครองคนรักดาวพระพุธของคุณเป็นเกษตรตั้งแต่วันที่สิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ร่วมด้วยช่วยกันกับดาวพระเกตมาร่วมปนกับพฤหัสนะครับผมว่า เผลอๆมีพากันไปเที่ยวต่างประเทศต่างประเทศล่ะในรอบนี้หรือว่าพาไปไปทำบุญเข้าวัดเข้าวาเสริมดวงชะตาหรือนิมนต์ทำบุญบงทำบุญบ้านอะไรมันต้องมีแนวโน้มอย่างนี้เกิดขึ้นอ่ะสำหรับชาวลัคนามีนเผลอๆที่ไม่ดีภาษาเนี่ยบวช ต้องมีเท่าที่ดูส่วนใหญ่นะถ้าดาวแบบนี้มาส่วนใหญ่มีแนวโน้มถ้าคุณไม่บวชต้องไปร่วมงานบวชร่วมงานบุญในปีนี้เพราะดาวอย่างเงี้ยหาไม่ค่อยได้และเป็นการเสริมดวงชะตาคุณด้วยเพราะคุณคือดาวพฤหัสบดี นะครับก็หลักๆเนี่ย ถ้าเป็นโบราณเนี่ยทำข้าวสารมากกว่าน้ำหนักตัวหล่อพระใหญ่กว่าตัวเองขึ้นไปหลายศอกสิบศอกเจ็ดศอกหรือว่ามากกว่าน้ำหนักตัวขึ้นไปหล่อพระใหญ่กว่าตัวนะครับ แต่หลายคนบอกครูจารย์มันเยอะมันไม่ไหวไม่เป็นไรคุณไปร่วมไปร่วมเอาก็ได้นะครับไปร่วมบุญกับคนอื่นเอาก็ได้เดี๋ยวพอ เข้าพรรษาคุณบวชพระนะครับหรือสร้างโบสถ์ร่วมสร้างพอออกพรรษาคุณอาจจะเป็น พระประธานนี่ร่วมสร้างพระประธานงานกฐินอย่างนี้ก็ได้เพราะพุทธบูชามหาเตชะวันโตนะครับบูชาพระพุทธหรือทำบูชา สิ่งที่เป็นการบูชาสักการะบูชาหรือสร้างคุณจะมีตบะเดชะอำนาจธรรมบูชาก็คือธรรมะมหาปัญโยคุณจะมีความรู้ความสามารถสังฆบูชามหาโภควโห ก็เรียกง่ายๆว่าบวชพระก็ได้หรือยกตัวอย่างให้เห็นนะ ก็มีโภคทรัพย์คุณจะทำรวดเดียวหมดเลยก็ได้เพราะปีนี้เป็นขาขึ้นในสิบสองลัคนาราศีมีนถือว่าพุ่งที่สุด ไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังอยู่นิดนึงดาวราหูเป็นวินาศ และในขณะเดียวกันดาวเสาร์ทับดวงชะตาเนี่ย ถ้าไม่เร่งทำบุญนะเดี๋ยวกรรมเก่ามาเบียดเบียนตัดรอน เดี๋ยวมันจะวุ่นวายเอานะครับเดี๋ยวมันมาเบียดเบียนเอาแต่ที่คุณจะพุ่งอย่างที่พยากรณ์ กลายเป็นทำอะไรติดติดขัดขัดทำอะไรแล้วมันไปได้ช้าลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับต้องเร่งนิดนึงถ้าถามผมนะเร่งนิดนึงเพราะดาวเสาร์คือความเก่าเนี่ย แล้วอยู่ภพลาภะแปลว่าลาภบุญกุศลที่คุณได้ทำ จะส่งผลให้คุณได้เห็นอย่างรวดเร็วแต่ถ้าคุณไม่ทำเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นกรรมเก่ามันกระแทกไปว่าไอ้ที่เคยทำในอดีตไม่ดีเนี่ยมันเสียบโป๊ะเดียวเดี๋ยวคุณน็อกคุณร่วงนะครับเร่งนิดนึงในขณะเดียวกันเนี่ย โอเคดาวอังคารเนี่ยในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยตอนสองทุ่มเขาบอกว่าเล็งดวงชะตาคุณเป็นมหาจักรดาวอังคารในดวงเนี้ยภูมิเมษและสิงห์กันจะอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีคู่ครองคนรักหุ้นส่งหุ้นส่วนเดี๋ยวบ้าๆบอๆอยู่ดีนึกคึกนะมาทำกิจกรรมนะครับเช่นอยู่ดีจากเดิมเคยขี้เกียจรอบนี้กวาดกวาดบ้านทั้งวัน บางทีนะครับอยู่ดีไม่เคยทำรถอยู่ดีมาแต่งรถรักรักรถ ทั้งวี่ทั้งวันมาบ้ารถเฉยเลย มันจะไปอย่างนั้นหรืออยู่ดีไม่เคยชวนไปเที่ยวอยู่ดีไปเที่ยวปีนเขาเที่ยวทะเลล่องแม่น้ำไปเรื่อยเล่นแคนนูแคนยัดไปไปรู้ไปเรื่อยเลยมันจะทำอย่างนั้นไปเรื่อยในช่วงเวลานี้นะครับมันมีแนวโน้มทิศทางอย่างนั้นถ้าใครโสดอยู่แล้วได้ทำกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆกับเพศตรงข้ามหรือคนที่หมายปองนั่นแหละคือลักษณะคู่ครองหรือคนรักที่จะไปสานต่อกันได้นี่ทิ้งท้ายไว้อย่างนั้นนะครับนี่ก็เป็นบทสรุปสำหรับลัคนาราศี มีนในช่วงของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับ ก็เข้าสู่ปีที่ สิบห้า แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น หรือพ่อค้าต่างๆนะครับ ให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆ ที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมด แต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆ อาจารย์พัฒนาพัฒนศิริ อาจารย์พระพุทธพยากร อาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆ จะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ